เอาเอ่อนี่นั่งคนเดียวป่ะครับ นั่งคนเดียวนะครับ คือ
สองพิธีกรเราก็เนียนนะฮะ
พี่มี
เข้าไปขอนั่งร่วมโต๊ะด้วยนะฮะ
พี่มีเกมมาให้น้องเล่นฮะ เดาหัวก้อย ถ้าเดาถูกรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทครับ
หัวก้อยฮะ
ถ้าตอบผิด
อะไรนะ ตอบถูกน้องได้แล้วหนึ่งแต่ถ้าตอบผิดนะ พี่ขอกินข้าวคำนี้ของน้อง
คำสุดท้ายของน้องแล้วกัน
โอเคปะ
อืม
หัว
เอาหัวนะ ก้อยฮะน้อง
ก้อย
ข้าวคำนี้
จริงเหรอ
เมื่อกี้น้องดวงไม่ค่อยดีเลย เอางี้เกมต่อไปง่าย ๆ ให้น้องเลือกส้มมาหนึ่งลูกฮะ
อ่า
ลูกไหนก็ได้
หรือให้เลือกเองด้วย โอ้โห นี่งัด งัดลูกใต้สุดด้วย
เกมนี้ง่าย ๆ นะฮะ พี่จะทำการแกะส้มและให้น้องเดาดูว่าข้างในมีจำนวนกีบคู่หรือคี่ฮะน้องตอบถูกพี่ให้
ครับ
200 แต่ถ้าน้องตอบผิด
นั่น
น้องต้องกินส้มลูกนี้ทีเดียวพร้อมกันทุกกีบเลย
เออ
พี่
ขี้นะฮะ ขี้ห้องน้ำทางนู้นเลยนะฮะส้มเหนียวมากกีบที่หนึ่ง
ครับผมเอ้ยวางบนโต๊ะสิ
เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะได้กลืนกีบที่สอง
สองครับผม
กีบที่สาม
สามครับผม
กีบที่สี่กีบที่ห้า
ห้าครับพี่นะครับ
กีบที่หกนะฮะ
หกครับ
คู่นะฮะกีบที่เจ็ดแปดเก้าครับ
แปด
กีบที่สิบครับ หมดแล้วครับ
ไอ้
ออกคู่ฮะ หญิงฮะแล้วฮะ
จริงเหรอ
กินจริงฮะ
อืม
ลูกใหม่ไม่ได้
เอาละฮะ ตามสัญญาฮะ หญิงต้องโดนเราผู้ยี่ผู้ยำ
อ่ะ
กินส้มทั้งลูกฮะ
จริงเหรอ
รับไปครับ
นี่ชูให้กล้องดูด้วย
จริงเหรอ
กล้อง
เข้าได้เหรอ
เข้าแล้วลองลอง
ได้ได้ได้
โอ้โห
ก้ำกลืนฝืนทน
เอามือออกเลย
อืม
โอ้โห
คำถามนะครับ ถุงยางอนามัยทำจากอะไรครับ ระหว่างข้อที่หนึ่งน้ำยางจากธรรมชาติ ข้อที่สองยางสังเคราะห์พิเศษ ข้อที่สามทำจากยางอาย
ชอยยากมาก
ยางสั่งเคาะก็ได้ข้อสอง
ข้อสองนะ
ยางสังเคราะห์พิเศษนะครับ ถุงยางอนามัยทำจาก
ทำจาก
น้ำยางธรรมชาติครับ
โอ้โห ผิดฮะ
ตามสัญญาครับ
เชิญฮะ นี่คือกล้องเราหนึ่งสองสาม